สวัสดีค่ะ อยู่กับจอยอีกแล้วนะคะ นี่ข้างหลังมีรถถึง สี่ คันแล้วก็เป็นแบบคุมโทนเลยสีเทาเดี๋ยวไปดูกันว่า คือเกรดเนี้ยเป็นเกรดเริ่มต้นละกันมีทั้งแคปแล้วก็สี่ประตูแล้วก็แต่งแม็กด้วยตามมาค่ะ คันแรกคันแรกคันแรกเป็น สี่ประตู หนึ่งจุดเก้า เอส นี่ แต่งแบบนี้เลย สี่ ประตู หนึ่งจุดเก้า เอส โปรเริ่มต้นแค่ หกพันเจ็ดร้อย บาท เธอ หกพันเจ็ดร้อย บาทนะคันเนี้ย อ่าเป็น clean ๆแบบนี้อันนี้ยังไม่แต่งนะ แล้วก็สี่ประตูแล้วก็ไปแคปต่อแคป S แบบนี้นะคะฟรีดาวน์พ่อแก้วแม่แก้วฟรีดาวน์นะคะ ออกรถศูนย์บาทผ่อนอยู่ เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเอง มาตามมาอีกคันหนึ่งตอนที่พี่เขากำลังกำลัง clean อยู่ นี่คันนี้แต่งแม็กด้วยจัดทรงด้วยนะคะ คันนี้เท่าไหร่อะพี่โปร
คันนี้ฟรีดาวน์พร้อมแม็กค่ะ
ฟรีดาวน์พร้อมแม็กสำหรับลูกค้าที่มีครอบครัว Isuzu ใช่ไหม
ค้าขายด้วยนะคะ ไม่ค่ะ
อาชีพค้าขาย
ใช่ค่ะ
อ่าอาชีพค้าขาย อายุ ยี่สิบ ขึ้นไปนะคะ แต่งพร้อมแม็กแบบนี้แคป S นะคะ ฟรีดาวน์ทำได้นะคะ ผ่อนอยู่อ่าหมื่นเนาะหมื่นต้นๆ เก้าพัน กว่าประมาณ
ใช่
เก้าพัน กว่าหรือว่าจะอัปเกรดมากกว่านี้ก็ได้ ได้ทั้งรถเดิม ได้ทั้งแต่งแม็กอีกคันเป็นอะไรอีกคันก็เป็นสี่ประตูเหมือนกัน อ่าอย่างนี้เลยวันนี้นะคะ แก๊งน้องเทาของเราอยู่กันเต็มที่สำหรับโปรโมชั่นมีหลากหลายจะเริ่มต้นฟรีดาวน์ดาวน์น้อยดาวน์มากรถเดิมหรือว่าแต่งแม็กยังไงก็สามารถ inbox เข้ามาถามกันได้นะคะ